ตอนนี้เราก็เดินทางกันต่อนะครับ
เออนะ
นี่รถตู้จะเป็น ที่เรามาเหมามาทั้งคัน
เฮ้ยแต่มานี่เหมือนกับ skill ภาษาอังกฤษ
Up level เลยอ่ะ
ตอนนี้เราก็อยู่ Alpine Coaster นะครับ เดี๋ยวจะไปดูราคาตั๋วนะครับ
มีค่าเข้าใช่ไหม
อืม เนี่ยค่าเล่น
และค่าเข้าไปน้ำตกอ่ะ
นี่ไง อันนี้เลย สองแสน เด็กแสนสอง
แล้วเราก็เข้า
อืมก็เนี่ยนั่งรถไอ้นี่เลย
ค่าเข้าเฉย
หมาเอาไปสองแสนเอาไป
ๆโอ้ไม่เล่นไม่เล่น
นะ Alpine Coaster ตรงนี้จะเป็นจุดใหม่ แล้วก็ไกลกว่าเดิม ถ้าไปเข้าอีกทางนึงจะเป็น ต้องจ่ายค่าเข้าแล้วก็ อันนั้นระยะสั้น แต่ถ้าเดินก็กิโลนึง นี่จะเป็น Alpine Coaster นะครับ อันนี้เราก็เข้ามาแล้วนะครับ ขึ้นเลยขึ้นเลย
เอาไปด้วยกันเหรอครับ
อันนู้นเกี่ยวกับนู้น
เอาไป
เกี่ยวไปอีก
จริงไป
นี่ครับ
ไปคนเดียวอาจจะซอฟต์กว่านะ
เดี๋ยวต่อเอดีกว่า มีเข็มขัดอยู่ข้างๆนะเอ
หน้าไป
อือฮึ
หนังเนี่ย
Ủa, anh hướng dẫn mà. Anh hướng dẫn hả?
Không, không hả? Người nước ngoài thế là
Careful.
là từ đó hết.
Hello.
แล้ว
Yeah. Kiss me.
อ้ามเอ้ยเอ้ยผลักไปเลย
You
โอเค
go. Go. Stop.
โอเค
You on way go.
ก็
Yeah. Okay. You okay?
โอเค
Let go.
ไปแล้ว โย่ วู้ วู้ มันมาก วู้ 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 วู้สุดยอด มันมาก ทันแล้วทันแล้ว เฮ้ยจะขึ้นแล้วนะ อันนี้มันขึ้นเขานะ เฮ้ยเฮ้ยบอมบอมโทษทีโทษที ตอนนี้ก็ ก็เลยขึ้นเขานะครับ เนี่ยด้านดูรางเนี่ยรางที่มันเป็น บีบๆเนี่ยจะ ปล่อยมือได้เลย ฝั่งนี้จะมีโลโก้นะครับ น้ำตกดาตันลานะครับ ขึ้นเขาแล้ว เย้ ชันมาก แล้ว ถึงแล้ว
โอ้ มีลม ลมหน่อย ลมหน่อย เคถ้าทางจะสนุกนะ ไม่สนุกนะ มันไม่สนุกหรอครับ
นี่ก็รอลงเลยนะครับ
จริงเหรอ
คิวยาวนิดนึง นี่เราก็ลงมาจาก อัลพายโคสเตอร์นะครับ เดี๋ยวจะไป ถ่ายรูปที่น้ำตก
ตั้งอย่างเงี้ย
มันชะลอให้เราอยู่นะ
เออมันมันเราเพื่อถ่ายรูปนี่แหละ
เราไม่รู้ไงว่ามันจะสวยแล้วอ่ะ
เดี๋ยวมันจะมีเก้าอี้กลางน้ำตกให้ถ่ายรูป
แล้วก็เปียกไหม
ไม่เปียก
จริงเหรอ
มันออกไปนิดเดียวเองเก้าอี้มันออกไปนิดเดียว ที่นี่น้ำมันแรงเขาไม่ให้เล่นน้ำ
เออดีนะที่ไม่ได้เล่นน้ำ
เดี๋ยวขากลับก็ขึ้นทางนี้
เสียตังค์ไหมเนี่ย
ขากลับ ขากลับ
Are also like insane. We're like
สนุกเปล่า
เล่นอีกรอบไหมเดี๋ยวขึ้นไปเล่นลงมาเลย
ขึ้น ขึ้นไปแล้วรีบลงมา
คนเดียวเลย
เอาพี่อาร์ไปด้วยนะสบายโอเค
ไม่ไป ถ้าไปกับพี่เบรกตลอดทางนะ
ไม่ไม่ไม่ เดี๋ยวหนูเป็นคนขับให้
ไปกับพี่มิ้นเลยทั้งนั้นอ่ะ
ไม่ได้ไม่ได้ ยังไม่ถึง
เออพี่เบรก
น้ำตกเลยความคิดอะ
เออ
น้ำตกในความคิดอะก็คือ นั่งชิวๆเอาขาหย่อนน้ำได้
ที่นี่เขาไม่ให้หย่อนน้ำแรง น้ำแรง เขากดไหล
น้ำหลากนะ
ใช่
ทีนี้จะต้น
อ่าตอนนี้เราก็เตรียมนั่งจับ เดินยาวอ่ะนะ แม้ติด ขึ้นแล้วโคตรชัน ชันมาก ขากลับนี่เป็นขึ้นเขา ชันมาก อยู่ด้านหลังครับ เย้
Chào mừng quý khách đến với xe trượt Datanla.
Welcome to the Datanla Alpine Coaster.
Chào mặt thác đầu tiên có một chạm sạc điện trước khi xe được kéo lên.
เตรียมแล้วเตรียมแล้วใกล้ถึงสุดยอดแล้ว ไปแล้ว เออ วู้ วู้
ขากลับมันก็จะมีนิดเดียวนะครับ ก็จะไม่ค่อยมันเท่าไหร่ สู้ขามาไม่ได้นะครับ
ขาขึ้นก็ไม่ค่อยโค้งเท่าไหร่ ตรงยาวๆเลย
Để tay và chân phía trong xe trượt chờ đến lúc giữ xe nhé.
ไม่ต้องบังคับ มันก็จะดึงขึ้นไปนะครับไม่ต้องบังคับ ขา ขึ้นก็สบายๆ
Khi xe đã kéo lên đến đỉnh đồi, quý khách vui lòng nhấn cần thắng về phía trước để đi tiếp.
When you reach the top of the lift hill, remember to release the brake.
Vì sự an toàn của bạn, nên tránh sử dụng gậy tự chế khi dùng trượt.
For your safety, don't use
อันนี้ก็จะเป็นกิมมิคของที่นี่ครับ คือจะลงน้ำตกได้ต้อง นั่ง Alpine Coaster
ของบ้านเราน่าจะมีแบบนี้บ้างนะครับ แต่ว่ามันก็ติดกฎหมายของป่าไม้ครับ มันก็ทำอะไรไม่ได้อยู่ดี ถ้ามีการแก้กฎหมายแล้วก็สนับสนุนสถานที่ท่องเที่ยวให้คนมาเที่ยวเยอะๆแบบนี้นะครับ ก็จะดียิ่งขึ้นนะครับ
Smoking and vaping is prohibited while in line for and while riding the Alpine Coaster.
อันนี้ก็จะถึงแล้วครับ ขาขึ้นมันก็ไม่ค่อยมีอะไรเท่าไหร่นะครับ มีทางลื่นไหลนิดเดียวนะครับ ส่วนใหญ่จะดึงขึ้นมามากกว่า
Please secure all personal items while riding the coaster, including hats, phones, and bags. We are not responsible for any items dropped while riding.
ขากลับก็นิดหน่อยไม่เยอะเหมือนตอนขาขึ้น ขาลง ขาลงค่อนข้างจะโค้งเยอะ นี่ก็มาดูรูปครับ
เออรูปนี้น่ารัก
อ่าซูมร้อยเท่า
ครับตอนนี้เราก็ขึ้นรถแล้วนะครับ
ในกระเช้าอ่ะ
หลังจาก
เห็นหน้าพี่แนนกับ
ออกจากน้ำตก
กับไปอ่ะของพี่เบียร์ก็มืดๆหน่อยเพราะว่ากระจกมันมันมันไม่ได้ใสมากใช่ป่ะของเขาอ่ะ
ดาตังลานะครับ แล้วก็เราก็จะไปที่ต่อไปนะครับ
ครับยังไงก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ ยังไงก็ขอบคุณที่ติดตามชมนะครับ แล้วพบกันใหม่ อี พี หน้าครับ ขอบคุณที่ติดตามชมครับ สวัสดีครับ
Okay.